มากันหรือยังครับผู้ชมทางบ้าน เช็คก่อน มาแล้วนะผู้ชม2ท่านปะ ยังไม่มายังไม่มา คอนเน็กโอ้22ท่านครับขอบคุณครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คู่ก่อนหน้านี้ในช่วงท้ายๆเกม พลาดไปนะครับสัญญาณเน็ตมันหลุด ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ MN Sport เข้าสู่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่41รอบคัดเลือก ตัวแทนภาค 3 ครับหนองหานเกมณมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ คู่ที่ 3 วันนี้ เป็นการพบกันระหว่างขอนแก่นกับหนองบัวลำภูครับขอนแก่นในชุดเสื้อสี โรงเรียนหนองเรือวิทยา หนองบัวลำภูมาจากโรงเรียน ศรีบุญเรืองวิทยาคารนะครับ จากอำเภอศรีบุญเรือง 2แต้มต่อเนื่องครับหมายเลข5ครับอรพินกมลมหาภูมิมาเสิร์ฟต่อน้องบิว ขอนแก่นนะ ก็ต้องขอขอบคุณครับคุณแม่ของเจ้า เดี๋ยวนะ น้องนิ้งครับชนาภาวาสุโพด้วยนะครับ สนับสนุนค่าข้าวมานะครับขอบคุณคุณแม่น้องนิ้งครับ จากจังหวัดขอนแก่นครับชนาภาวาสุโพสาวน้อยจากจังหวัดสกลนครครับ สอบถามแล้วว่าน้องเป็นคนสกลนครแล้วก็ไปเรียนหนังสืออยู่ที่หนองเรือวิทยาครับจากจังหวัดขอนแก่น หนองบัวลำพูครับตวัดข้ามไปเลย กดแล้วหมายเลข11ใส่เต็มข้อนะพัชราพรสมอาจครับอมอิม รองขึ้นมาได้ไหลให้สตางค์สับซ้ายครับเรียบร้อยครับ ธิดาฤทัย เจริญพันธรักษ์ครับน้องสตัง คะแนนเป็น4-0แล้วนะครับผู้ชม อย่างได้เสิร์ฟต่อแหมต่ำไปหน่อยครับหมายเลข5อรพินกมลมหาภูมิครับบิว ต้องบอกว่าคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ชื่อชั้น ต้องบอกว่าขอนแก่นดีกว่าครับ ลงมาเสิร์ฟในหมายเลข12ครับน้องสุวิชาโคตาแสงครับอ้ำอย่างเซฟได้ชัยภูมิครับอ้ำ under ห่างไปหน่อยครับแก้ไปยาวๆเลย มาดันขึ้นมาครับสตางค์ให้กดโดยหมายเลข11ครับนะอุ้มอิ่มมาพัชราพรสมอาจ แก้ไหมสวนมาเลยครับหมายเลข1ครับธนชาติดตะข่ายไปซะอีก ขอนแก่นหนีไปเป็น5-1ครับ จบจากคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำรายการนะครับนะบิ๊กแมตช์จริงๆนะผู้ชมนะไม่ได้ธรรมดา กาฬสินธุ์ครับสาวน้อยจากโรงเรียนกีฬาเทศบาล2วัดสว่างคงคา ทีมดังแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับปะทะหลานย่าโมครับ สาวน้อยจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาครับตัวแทนจากจังหวัดนครราชสีมา ทีมดังจากอีสานตอนล่างครับ วันนี้อีสานบนอีสานล่างเจอกัน เดือดแน่ๆครับ ขอนแก่นยังหนีไปต่อเนื่องนะครับ7-1ไปแล้วแล้วหมายเลขอะไรเนี่ย เจ้าหมายเลข10ครับลงมาเสิร์ฟครับนัทลิสลาอินนุนครับน้องหวาย ถ้าสภาพแบบนี้นะครับน่าจะจบไวนะเป็นกำลังใจให้หนองบัวลำพูครับสาวน้อยจากศรีบุญเรืองวิทยาคารหน่อยเอาสู้ๆ เกมจะไม่สนุกแล้วลูก ก็ Welcome to Chess Remover to Gas your อะไรเนี่ย Pride อะไรนะ is Adjust by Community Guideline นะครับยินดีต้อนรับสู่แชทด้วยนะทุกท่านครับพิมพ์มาได้นะครับ ช่วงนี้หน้าจอมันจะเป็นภาษาอังกฤษ ทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมันจะเป็นระบบ Stream Setting นะครับ Analysis วิเคราะห์นะ View อะไรนะ Activity ยอดผู้ชมนะครับ Stream Help นะครับ Shopping ตอนนี้ยังไม่มี Shopping เข้ามานะครับ ไปกันต่อเลยครับ เซตแรกกาฬสินธุ์แข่งกี่โมงเอ่ยครับต่อจากคู่นี้นะครับ คุณยายจุฑารัตน์สิริปทุมครับผู้ปกครองของเจ้า คุณัญญาสิริปทุมครับ น้องพรีมจากสารคามมาบรบือ คู่หน้านี้บอกได้คำเดียวว่าน่าดูสุดๆนะผู้ชมทางบ้านครับ ผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับต้องดูคู่หน้าให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนนะ มันเป็นคู่ใหญ่นะครับ ที่บอกว่าเป็นคู่ใหญ่เนี่ยคือระดับต้นๆของประเทศนะครับ เป็นทีมระดับต้นๆของประเทศทีเดียวเชียววันนี้นะครับผมมองเห็นแล้วนะฟ้าใสน้องพิงกี้มาแล้วนะครับ นครราชสีมาวันนี้มาในชุดเสื้อสีน้ำเงินนะครับแขนปล่อยนะเห็นน้องพิงกี้ฟ้าใสสัพโพธแล้วก็อะไรนะมินโฮสุทธินันท์กุยาพเนา มายืนอยู่ที่ตรงประตูทางเข้าแล้วนะครับ เกมเป็นยังไงกันบ้างครับยังเซฟได้อยู่นะหมายเลข10นะนลิศลาอินหนุนนหวายแก้มาจาก3 เมตรเป็นคะแนนเลยครับสตางค์ ที่ดาวฤทัยเจริญ กันทารักษ์ครับ หนูน้องหวายเสิร์ฟต่อนะครับนลิศลาอินหนุนครับ วิ่งมาใส่เลยไหมครับวรัญญาวัฒสาครับ วัฒสานะน้องจ้าจ๋า แต้มขยับหน่อยครับนะ2-11แม้ว่าจะห่าง หมายเลข19ครับลงมาเสิร์ฟ เพชรหน้าสมหวังครับน้องหวานครับ หวาน เสิร์ฟมาแบบเหวี่ยงแทบคอเฮ็ดนะไหลมาไหมตัวใหญ่ๆมา น้องฟีนมาเนี่ยอลิสลาลิมเพชรนะฟีน ยังเซฟได้อยู่สตางค์ชิดตะข่ายฟีนหันไปหันมานะมางัดไม่ขึ้น หนองบัวลำพูครับสาวน้อยจากโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารนะครับจากอำเภอศรีบุญเรือง เสิร์ฟต่อนะครับสมหวัง เพชรหน้าสมหวังครับน้องหวาน อ้าวมาเหมือนกันนะครับ4-11 บรรยากาศตอนนี้ก็ยังเย็นสบายอยู่นะครับแม้ว่าแดดจะออกเปรี้ยงๆครับ ฟีนตบ หนองบัวลำพูเซฟได้ครับแก้ไปก่อนนะจ้าจ๋านะวรัญญาวัฒสา เปี้ยงครับเข้าซ้ายไหม หมายเลข4เป็นน้องเปรียวไหม น้องเปรียวครับกิติยาระวสิทธิ์ครับระวิสิทธิ์ อุ้มอิ่มครับลงมาเสิร์ฟครับหมายเลข11พัชราพรสมอาจ พัชราพรจำเสิร์ฟปิ้นตะไคร่ลงไปเลยครับผู้ชม 13-4เอสเลยป่ะอุ้มอิ่ม เสิร์ฟเอสนะครับผู้ชม คู่หน้านะครับวานผู้ปกครองทุกท่านแล้วทุกท่านเลยนะครับเอาเป็นว่าทุกท่านเลยดีกว่านะช่วยกันแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่วยกันแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะ โอ้โหสตางค์คอแทบเช็ด โอ้ยอุ้มอิ่มครับเสิร์ฟยัดมาที่คอสตางค์นะครับ ธิดาฤทัยเจริญ พันธรักษ์ครับน้องสตางค์ หมายเลขหนึ่งของหนองบัวลำพูลงมาเสิร์ฟธนัญญามูลศิลป์ครับน้องดรีม บอลแรกยังพอได้อุ้มอิ่มครับนลิศลาอินตัวเดียเป็นพัชราพรสมอาจ หนองบัวลำพูจังหวะไม่ดีครับแก้มาก่อน ริเบโรอีกคนนี่หมายชื่ออะไรเนี่ยขอดูหน่อยฮะ หมายเลขหนึ่งนะครับน้อง ปราณปริยารักษาภักดีครับน้องปาน6-14ครับตามหลังมาห่างๆธนัญญามูลศิลป์ครับเสิร์ฟต่อน้องดรีมแม่เขาใส่มาดีเหมือนกันครับ ยิงมาแรง เปี้ยงเดียวสตางค์ครับธิดาฤทัย15-6แม่นัดแรกครับเธอเล่นไม่ออกนะเจอกับนครราชสีมาครับ เหมือนกับขาดความมั่นใจนะครับวันนี้ธิดาฤทัยครับต้อง เสริมความมั่นใจให้มากกว่านี้ เพราะในวันพรุ่งนี้ครับต้องไปเจอกับกาฬสินธุ์ด้วยนะครับเดี๋ยวนะ เจอกับกาฬสินธุ์วันไหนเอ่ยแป๊บนึงครับผู้ชม วันที่10นะครับขอนแก่นเจอกาฬสินธุ์นะครับน่าจะเป็น นัดตัดเชือกที่ว่า เป็นการชิงกันเข้ารอบครับนะ ในสายนี้ แย่งกันนะครับ แย่งกันเข้ารอบครับระหว่างกาฬสินธุ์กับ ขอนแก่นนะอะ แต่วันนี้ถ้าเกิด กาฬสินธุ์นะครับชนะนครราชสีมาขึ้นมาเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า โอกาสผ่านเข้ารอบสูงมากครับสำหรับกาฬสินธุ์นะครับผู้ชม ไม่ต้องไปคิดอะไรมากในนัดเจอกับขอนแก่นนะครับเพราะว่า ชนะเบอร์ต้นๆของประเทศได้ก็ ฉลุยแน่นะครับ เพราะว่าในนัดสุดท้ายนี่ กาฬสินธุ์ก็ต้องมาเจอกันเนี่ยหนองบัวลำพูเนี่ยครับ ไปกันต่อเลยครับผู้ชม8-16ยังเป็นขอนแก่นครับหนีห่างแล้ว17-8ช่วงนี้บรรยากาศที่จังหวัดสกลนครนับดีมากๆท่านใดที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศหนาวๆนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ ข้ามเทือกเขาภูพานมา เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะไม่ใช่ไม่เตรียมเสื้อกันหนาวมายุ่งเลยนะครับ
ทีมจังหวัดหนองบัวลำภูขอเวลานอกครั้งที่สอง
เอ้ยกาฬสินธุ์ชนะหนองบัวลำพูไปแล้วใช่โทษทีครับ กาฬสินธุ์ชนะหนองบัวลำพูไปแล้วประธานโทษ ถ้าวันนี้ชนะนครราชสีมาได้ก็คือผ่านฉลุยนะ สายนี้จะมี4ทีมนะครับก็มี สายอะไรนะโทษทีครับ สายขอนะนครราชสีมากาฬสินธุ์หนองบัวลำพูแล้วก็ขอนแก่น สวัสดีคุณแม่น้องพิมพ์ด้วยนะครับ คุณแม่อุไรรัตน์เพ็งโสมนะครับคุณแม่น้องพิมพ์นะครับจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานีวิทยาครับ18-8บอลได้ยังดักได้อยู่นะหมายเลข1ครับธนัญญาแก้มาก่อนเซตเลย บอลสั้นจ่ายสวยงามนะครับโดยหมายเลข10นลิศราอินหนุนครับ เซตเตอร์นี่เป็นใครครับเซตเตอร์เป็นอรพินครับกมลมหาภูมิครับน้องบิว ฟรีน้ำลงมาเสิร์ฟครับอลิสราลิมเพชรหมายเลข12ครับตัวใหญ่มากครับค่อนข้างจะสูงด้วยนะ20-8ภรรยาคนที่7ทักมาว่าจะถึงเชียงใหม่ตอนไหน อะไรมันเนี่ย สวยงามครับน้องอิ่มครับ พัชราพรสมอาจ 21-9นะโอ้โทษทีครับ22-9ไปแล้ว พี่เตชิตบอกว่าอะไรเอ่ย อดีตหนองเรือกับสุราษฎร์ธานีแข่งเป็นเบอร์หนึ่งของอีสานครับปัจจุบันก็สุราษฎร์ธานีกับนครท2ครับใช่ครับ สตางค์ครับแก้ไปก่อนที่ดาฤทัย แม่ครับหนองบัวลำพูเอาได้เฉยเลย ลงครับสักครู่นี้ under ย้อนมาหมายเลข2นะ มณีรินนะครับนาแถมพลอย <laughs> ชื่อเท่มากนะนามสกุลเท่มากครับมณีรินนาแถมพลอยครับน้องเหมย ศรีบุญเรืองวิทยาคารส่งเข้าประกวด บิวจ่ายกดมาได้อุ้มอิ๋มครับเรียบร้อยครับ Save หน่อยนะคะที่รัก หาตังค์ไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ย มันจะไหวไหมเนี่ยเอาเธอเป็นเมียจะไหวไหมเนี่ยฮะ แต่ก็รักอยู่หรอกเดี๋ยวจะให้ตลอดละค่ะ จะยอมเป็นเมียง่ายๆนะอย่าดื้อล่ะ ผมอิ่ม ก็จบไปเซตแรกครับเป็นขอนแก่นนำชนะไปด้วยสกอร์ 25-10 พักสักครู่
ผลการแข่งขันในเซตที่ 1 ทีมจังหวัดขอนแก่นชนะทีมจังหวัดหนองบัวลำภูไปด้วยคะแนน 25-11 อีกสักครู่จะเป็นการแข่งขันในเซตที่ 2
สวัสดีพี่ วิภาพรด้วยนะครับขอบคุณพี่วิภาพรครับสอบถามกันเข้ามานะครับ ขอบคุณนะพี่เตชิตนะครับขอบคุณมากครับช่วยกันพิมพ์ช่วยกันบอกบางทีผมอ่านไม่ทันนะบางทีผมก็ทำข้อมูลของในการไลฟ์สดอยู่นะฮะ ยังไงก็แอดมินอย่างพี่เตชิตขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวผมขอปิดสัญญาณเสียงไว้แป๊บนะครับเพราะมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์